เดี๋ยวพามาดูความคืบหน้าครับ เมื่อวานตอนเย็น <coughs> ชั่วโมงครึ่งนะครับ เช้าวันเสาร์นี่วันนี้นะครับ อีก2 ชั่วโมงโอ้ เหลือ2ใบสุดท้ายแล้วครับท่านผู้ชม นี่ครับ ถอดด้วยเจ้าตัวนี้นะครับ เนี่ยน็อต ใช้ได้เกือบหมดทุกตัวนะครับได้ตัดประมาณ 4-5 ตัวนี่แหละ นะครับได้เอาแก๊สตัด 4-5 ตัว ดูความหลวมนะครับ แต่ตอน สลักอะ เคยตีออก ตัดต่อนะครับสลักเดิมเขายังดีหมดเลยนะครับแต่ว่าบูทเขามันหมดนะครับ แล้วก็หลวมไม่รู้ว่าหลวมได้ยังไงแต่สลักนะยังเต็มอยู่นะ น่าจะหลวมที่บูทนี่หรือเปล่า ที่ตัวบูทนี่นะครับนี่นะครับสเตอร์ โซ่เนี่ยเป็นโซ่มือสองเขานะครับ เขาน่าจะเปลี่ยนโซ่แต่ใส่สเตอร์เก่านะครับไม่ได้เปลี่ยนสเตอร์ใหม่ไม่ได้เปลี่ยน sprocket ใหม่ มันก็เลยกินนะครับ ใบนะครับ ท่านผู้ชมมือใหม่นะครับ ใครที่เป็นมือใหม่ที่จะไปซื้อรถเกี่ยวนะครับถ้าเขาบอกว่าใบนี้คือใบแมคโคร อย่าไปเชื่อเขานะครับตัวนี้ไม่ใช่ใบแมคโครนะครับตัวนี้เป็นใบรีดร้อนขึ้นมาใหม่ ใบแมคโครดูตรงไหนครับที่เป็นแมคโครแท้ดูตรงนี้ครับ แมคโครแท้จะมีรูนะครับ ใบแมคโครแท้จะมีรู ไม่รู้ว่าผมบอกท่านผู้ชมถูกหรือเปล่านะ แต่ของคันนู้นอ่ะเห็นไหมครับที่อยู่ข้างล่างอ่ะมันมีรูทุกใบเลยแล้วมันไม่เคยหักเลยนะครับ มันไม่เคยหักอย่างนี้เลยนะ มันมีแต่งอ แต่มันก็ไม่ได้งอแรงนะครับมันก็คือมันบางแล้วเหมือนกันมันก็มีเสียทรงบ้างแต่มันไม่ได้หักครึ่งออกอย่างนี้นะครับ ไม่เคยหักอย่างนี้เลย นะครับมันใช้ทนดีนะครับถ้าเป็นของแท้นะแต่ถ้าเป็นใบที่ไม่มีรูอย่างนี้นี่ นะครับ พอเริ่มบางนิดหน่อยมันจะเริ่มหักนะครับมันจะหักครึ่งหักครึ่งหักครึ่งตรงรูน็อตนี่แหละ นะครับ เดี๋ยวจะเอา2ใบนี้ออกนะครับแล้วก็นี่ครับรอยต่อ สลักที่เราต่อมันจะมีแบบ มันจะไม่เหมือนเพื่อนอ่ะมันจะมีรอยกึ่งนะครับต่อ2ช่วงนะครับ ได้โซ่มามัน42ข้อนะครับ แล้วมาต่อเป็น45นะครับตัวนี้ช่วงล่างโซ่45ข้อนะครับ ถามว่า45เลี้ยวยากไหม มันก็ แล้วแต่ปัจจัยหลายๆอย่างนะครับ ช่วงล่างที่ โซ่ยาวรูเลอร์เยอะนะครับ การเลี้ยวก็อาจจะเสียเปรียบรูเลอร์น้อยอยู่นะครับเสียเปรียบช่วงล่างที่มันสั้นกว่า แต่ว่าการวิ่งมันจะนิ่งกว่ากันนะครับ มันจะไม่ค่อยฟาดนะครับ แต่ผมว่ามันก็เลี้ยวได้ดีอยู่นะ ถึงจะเป็น10ก็ตามมันอยู่ที่เราทด นะครับ คือท่านอาจารย์ที่เขาเคยเล่นมาก่อนเขาบอกว่ามันอยู่ที่เราทดเกียร์ทด ไอ้นี่หรอกเขาบอก บางคันวิ่งเร็ว เลี้ยวช้านะครับบางคันวิ่งไม่เร็วมากแต่เลี้ยวได้เร็ว นะครับ คันไหนที่ทางตรงเร็วนะครับตอนเลี้ยวจะหนักนะครับเพราะว่านะตอนเลี้ยวจะมีควันดำเลยแหละ แต่ตอนนี้เกียร์มันช้ามากอยู่แล้ว ตอนเลี้ยวมันไม่มีโหลดหรอกครับมันก็นิ่งอย่างเดียว เดี๋ยวรอดูตอนทดเกียร์ใหม่ ยังไม่รู้ว่าจะเอารอบเท่าไหร่เลยนะครับ เอาเท่ากับคันนู้นเลยก็ไม่รู้ว่าจะวิ่งได้ไหมมอเตอร์มันคนละตัวนะครับ ตัวนู้นเป็นมอเตอร์ คายาว่าตัวใหญ่นะครับเขาทำ24 31มานะครับ เขาใส่เฟือง1 24นะครับ ตัวนี้เฟือง1ยังเป็น17อยู่เลยครับ ตอนอยู่กับมอเตอร์เบอร์20มันก็วิ่งดีนะครับมอเตอร์เล็กมันวิ่งเร็วนะครับ แต่พอมามอเตอร์ใหญ่มันวิ่งช้านะครับ ถ้าจะเอารอบเท่าเขาไม่รู้ว่าเวลาเลี้ยวจะเป็นยังไงนะครับ เท่ากับตัวเดิมครับตัวเก่า แต่ตัวเก่าก็ วิ่งดีแต่เวลาเลี้ยวบางทีไปเจอดินไอ้นี่หน่อยมันก็ควัดอยู่นะ ถ้าเลี้ยวไม่ไปมันจะ ควัดลงเลยนะครับ ก็เดี๋ยวรอไปถาม ท่านอาจารย์ก่อนนะครับท่านผู้รู้ ที่ เขาทำมาก่อนนะครับ ใจก็จะได้สัก21นะครับ จะไม่เอาถึง24หรอก อยากได้สัก20 21 22เนี่ยประมาณนี้แหละนะครับความเร็วแบบ พอดีพอดีไม่ต้องเร็วมากนะครับแล้วก็เวลาเลี้ยวให้มันเลี้ยวง่ายๆหน่อยไม่ให้มันหนักเครื่องมากนะครับ เดี๋ยวคอยดูตัวนั้นนะ เดี๋ยวมาดูตัวนี้ต่อดีกว่า เนี่ยล้อนำลูกปืนก็หลวมนะครับ ลูกปืนล้อนำก็หลวมล้อนำก็เสือก เป๋มาข้างนี้อีก นะครับ มันมีผลทุกอย่างนะครับที่จะทำให้โซ่ปีนล้อนำนะครับ ล้อนำหลวมก็ปีน นะครับ ล้อนำไม่ตรงก็ปีนโซ่หลวมก็ปีนครับ หลายอย่างแต่โซ่หลวมนี่ ถ้าเราไปวิ่งในนาตมนาเลนไม่มีปัญหาครับ แต่ขึ้นนาโคกปุ๊บ เกิดปัญหาเลยแหละ นะครับ โซ่ไม่ดีเกี่ยวนาแห้งไม่ได้นะครับปัญหาเกิดเลยนะครับ แต่ลงน้ำไม่เป็นไรครับ ลงน้ำอาศัยน้ำหล่อเลี้ยงนะครับอาศัยเวลาเลี้ยวแล้วมันเป็น ขี้ตมนะครับมันก็เลี้ยวง่ายนะครับแต่ถ้าขึ้น ดินแข็งแล้วเวลาเลี้ยวมัน จะดันโซ่เราออกข้างหนึ่ง ดูน็อตครับ นี่ได้เกือบทุกตัวแล้วก็ข้างล่างแช่น้ำมันแล้ว นี่คือตัวที่ถอดเมื่อเช้านะครับ เมื่อเช้าน่าจะประมาณ20 กว่าใบ เหลือ2ใบสุดท้ายใบที่ตัดเนี่ย จะเอาไว้ตรงรอยต่อนะครับเพื่อที่เราจะได้จำได้ข้างนั้นก็เนี่ยครับ ตรงใบสั้นพอดีเป็นรอยต่อ จะปูโซ่ทั้งสองข้างนะครับ จะตั้ง รูเลอร์ ข้างบนนี่ข้างหน้านี่จะยกขึ้นอีกนิดนึง แล้วก็ จะเปลี่ยนเกลียวดันล้อนำนะครับ แล้วก็จะเปิดฝาเกียร์นี่แหละ ก็เลยจะปูทั้งคู่เลย ตัวนั้นไม่ได้เอาไปอัดนะครับตัวนั้นยังแน่นอยู่นะ ตัวนั้นยังแน่นอยู่ ไปซื้อเข้ามาเขาน่าจะใช้ได้ฝนเดียวนะเขาน่าจะใช้ได้ปีเดียวแล้วเขาก็ ขายรถมานะครับไปซื้อต่อไอ้ที่ตรงที่เขาตัดรถนะครับ ก็ใช้ดีอยู่ แต่ทางนี้ทางนั้นนะครับ ถ้าคุณมีทุนนะครับท่านผู้ชมผมแนะนำเลยนะ ถ้าทุนสูงจริงๆเนี่ย ใส่โซ่ใหม่ไปเลยครับจบครับเราวิ่งแค่นาปี ปีหนึ่งเราวิ่งประมาณ25วันเต็มที่นะเต็มที่เลย25วันวิ่ง เก็บในป่าในดงไปด้วยนะครับ25-28วัน ถ้าคุณใส่โซ่ใหม่เลย ใหม่ป้ายแดงเลยนะครับ คุณจะใช้ได้ประมาณ นับเป็นปีเลยนะ ประมาณ 4-5 ปีเลยนะครับ ถ้าเป็นรถเล็กอย่างนี้นะ เหมือนคันนู้นนะครับคันนู้นใช้ได้5 ปีนะครับ ซื้อใหม่เลยไปเอาที่ หนองฉางการเกษตรนะครับ ยี่ห้อ อะไรก็ไม่รู้ละ Y อะไร FF อะไรของเขานี่แหละ เป็นตัวภาษาอังกฤษ4ตัวนะ โอ้ใช้ดีครับใช้ดี ถ้ามีทุนช่วงล่างส่วนมากมันจะเสียที่ช่วงล่างนะครับ ยก roller ชุดใหม่ใส่ โซ่ใหม่เนี่ยคุณใช้ยาวๆเลยครับไม่ต้องมาพะวงข้างล่างเลยครับ ดันไปเลย control นะดันวิ่ง ป่าราบไปเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าวิ่งไปแล้วจะปีนล้อนำวิ่งไปแล้วโซ่จะ สับสเตอร์อย่างเงี้ยนะครับ แต่ตัวนี้มัน ผมเอาแบบประหยัดนะครับประหยัดก็ใช้ได้ อยู่แต่ว่าถ้าใครชอบจบให้เปลี่ยนใหม่ไปเลย นะครับจบแบบ ยาวๆแต่ ไปกับบูธก็จบเหมือนกันแต่มัน จบไม่ยาวนะครับ มันก็จะประมาณ 2-3 ปีก็ คือรถมันได้ประมาณตีไป ประมาณ1,000 ไร่อ่ะ กับบูธจะได้อยู่หรอกประมาณ1,000 ไร่ก็ทิ้งนะครับ เดี๋ยวถอด2 ใบนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวนี้ก็ เวลาเรา ตีโซ่ออกก็ต้องไฟลนนะครับท่านผู้ชม ผมใช้ไฟลนนะครับลนให้เหล็ก มันขยายก่อนแล้วค่อยตีนะครับ ไม่น่าจะแน่นมากหรอก ใส่ได้2อยู่แค่2 ปีเอง นะครับปีก่อนนู่น มาปีที่แล้ว ปีนี้จะตีออกแล้ว เอา เดี๋ยวให้ ดูแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยว คอยดูในคลิปต่อไปครับท่านผู้ชมครับ ว่า ทำไมโซ่มันวิ่ง เข้าในเยอะ เนี่ยพอมาเล็งดูอย่างเงี้ยดูรู้สึกว่ามันวิ่งเข้าในเยอะหรือว่าเขาตั้งรูเลอร์บนเข้าในก็ไม่รู้เดี๋ยวคอยดูครับคอยดูว่าจะแก้อะไรจะทำอะไรบ้าง นะครับ ไว้พบกันในคลิปต่อไปครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีก็สวัสดีครับ